สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายของช่องสำหรับที่มาพูดคุยหรือวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างที่น่าสนใจนะครับเช่นอนิเมะหนังนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องผมเป็นช่องที่พูดคุยกับอนิเมะนะครับผมกับคนที่พูดคุยตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีก็ดีแย่ก็แย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อนั่นเองครับผมไปรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งในการของช่องเราแล้วเราจะมารีวิวเมะสไตล์ผมนะครับที่จะไม่สนแฟนคลับทั้งสิ้นนะครับพยายามให้การรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับตอนนี้คนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ดูนะครับอาจจะมีคำพูดคำหยาบคายที่เกินเลยอะไรเกินไปหน่อยก็กราบขออภัยด้วยกันทั้งปวงด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันช่วงนั้นนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากใช้ด้วยนะของวงการด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการรีวิวอนิเมะเรื่องเก่าเช่นเดิมนะครับผมเพราะเนื่องจากตอนนี้เรากำลังรออนิเมะ season Fall และ Summer ที่กำลังใกล้จบในแต่ละเรื่องนะครับผมตามนั้นแหละตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องที่9นะครับผมซึ่งเป็นการรีวิวอนิเมะภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะครับตามนั้นแหละเป็นอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องนะครับผมเรื่องที่9นะจะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับอนิเมะต่อปี2014นะครับผมอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy slice of school นิดหน่อยแล้วก็แนวฟาร์มนะครับกับเรื่องราวของฮาจิเคนยงโอะนะครับเด็กหนุ่มที่ผลการเรียนดีเลิศเขาต้องการแยกจากครอบครัวอยู่ตัวเองนะครับวนการแบบมันด้วยความมั่นใจที่แบบเรียนเก่งแบบเรียนที่ไหนก็ได้เนี่ยเขาจึงมาเรียนโรงเรียนไปม.ปลายสอบการเกษตรกรรมนะครับซึ่งสิ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติกว้างใหญ่สุดลูกหูตานะครับเป็นซีรีส์แนวปลูกผักที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเป็นซีรีส์แนวฟาร์มที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ดีเรื่องนึงและใครหลายคนคิดถึงและอยากให้มันมีภาคต่อสักทีถึงนะครับผมโอเคก็เสียละครับเราพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Gin no Saji ครับผมเลยชื่อไทย Silver Spoon ในภาคที่2ครับตามนั้นโอเค Silver Spoon ภาคที่2นะครับผมแล้วเราจะมาพูดกันเลยนะครับกล่าวสู่ช่วงเกริ่นนำนะครับผมโอเค ในปี 2014 นะครับผมหรือ 9 ปีที่แล้วนะครับจริงๆแล้วคือถ้าเป็นปีหน้าเป็นต้นไปนี่คือ Silver Spoon ก็ครบรอบ10 ปีภาค2ก็ครบรอบ10 ปีนะครับคุณอัพพ้นเดือนนี้เป็นต้นไปเนาะโอเคครับในปี 2014 นะว่าเป็นปีหนึ่งที่ก็พูดตรงว่ามันก็มีผลงานที่ดีน่าสนใจอะไรต่างๆมากมายนะซึ่งอนิเมะก็เยอะขึ้นตามกาลเวลาเนาะอันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่าในแต่เรื่องนี้ต้องพูดว่าเป็นซีรีส์ที่ก็พูดตรงว่าในปีนั้นก็เป็นปีที่ผลงานดีแล้วก็เป็นผลงานแจ้งเกิดซีรีส์ในตำนานใครที่ใครหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะครับผมแบบว่าในยุค2004นี่ใครหลายคนจะเกิดแล้วนะครับเกิดกันแบบไปหมดแล้วน่าจะรู้จักวงการอนิเมะกันบ้างแล้วนะครับผมก็ถ้าพูดถึงผลงานใน Winter 2004เนี่ยต้องพูดก่อนว่าอนิเมะนี่มันอนิเมะแบ่ง cour นะถ้าเราดูส่งกันแล้วคือในภาคแรกอ่ะมันฉายตอน summer 2013 เนาะแล้วตอน winter ก็เป็น winter 2014 ก็พักแค่3เดือนก็แบ่ง part season กันนะครับเรื่องนี้ก็ในปี winter 2014เนี่ยในซีซั่นเดียวกันกับ Silver Spoon 2เนี่ยก็จะมีตัวของกินไอโตของ โนนากามิเทพดาขจรนะครับมีสเปซแดดดี้คนรถสป่วนปีศาจหน้าตายวุรักประชาจอมจิ้นเพื่อนเกียงข้างโต๊ะชนโลมหากาศนะครับซากิสังเกตคุเอ็นนะครับมินาคุนิเดะชิเกโกอิครับแก๊งระเบิดโครังระเวนนะครับอามาโทระนะครับอาราริคอนคอนโคอิฮิระฮารินะครับมนตาเสือละครับเวอัพโกซากุระทิกไอดอลสาวชาวไร่และสุพิษยาเกตหรือโลบัก2นะครับแล้วปีเดียวกันก็จะมีมูริชิโชกุโซนะครับปิงปองเมชั่นไฮคิวภาค2นะครับผม Initial D First Stage นะครับ Final Stage เข้าใจโจโจ้และข้าสารวัตรสามลองดาวโนเกมโนไลท์เบบี้สเต็ปเลิฟไลท์สกุลดับเบิล72ไฟรี่เทล2014อาศิรากาศรวมพ้นออนแอบรักของพักละวนรักสองแล้วจากที่ปลายฝนเธอกับฉันเพื่อนกันหนึ่งสัปดาห์นัตตาอิจิกับฆาตกรรมปริศนารีเทิร์นรับน้องกระต่ายสแก้วไหมครับพี่น้องประเสริฐเรียนหาเวทเจ้าหญิงไทกะลองศพปริศนาเดดอะไร2นะครับแบ็คบูลเลตนะครับบาลากมองก่อนนี้มันหาคนมีเฮหวานกว่ามากวนโตเกียวเพราะบาปีศาจภาค3ไปมาในบุกผาในเขียนหน้าตายในสกิโคงโตเกียวกู้มาทึกไว้สายยาไวฝันฟรีเอเทนอลซัมเมอร์โนโบงะคอนเชตโตอากาเนกาคิวสวยสังหารอาโนอาซิโร่เซเวอร์เกมครับมีตัวของคริสมาเรีย2เลิฟสเตทสไลด์2มิวชิโชกุโซเพลงรักสองหัวใจปรสิตชิโรโบโกะ เฟสเตนบิเบเบิร์สกิโมโนกาตาริบูกู้บาลังมังกรแดงมิจิไคโตะ142 7บาปนะครับเวอร์ทิเกอร์ล็อกเลซอน2จำนานเทคนิคจอกยับยับเมษานะครับยับเมหาแล้วก็กิเซอานะครับเป็นในวันครับวิกฤตสนุกไซโคพาส2เคิร์ดเอทนะครับผมร้านหนังสือป่วนโกตัวแสบวานาคินกับราชันสุนวตาพลังปวดก้นธรรมชาติไทตี้เซเว่น7เจ้าคัมภีร์ยามาป่าเจ้าชายเย็นชานะครับทาราฟอร์มาภารกิจล้างพันนรกครับตอนนั้นก็เป็นปีที่ผลงานเยี่ยมนะซึ่ง Silver Spoon ก็อยู่ในปี2014นะครับโอเค ก็เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันว่าในภาคต่อนี้จะเป็นไงกันบ้างนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับสามารถเราดูบัตรถูกลิขสิทธิ์ได้ไหนบ้างเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูได้ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมได้มีในไทยมีที่เดียวนะตอนนี้นะครับก็คือดูของบิวิลินะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดู Silver Spoon ครับแต่ว่าไม่รู้จะมีที่ไหนได้ดูเรื่องนี้เราสามารถดูได้ที่ตัวของบิบิลินะครับผมโหน่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ที่มีของลิขสิทธิ์ที่ในไทยและดูฟรีด้วยนะครับผมก็ขอมาสำหรับตัวบิบิลินะครับผมโอเคก็มาสำหรับตัวของบิบิลินะครับที่มีลิขสิทธิ์เราดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเถอะเนาะขอร้องเนาะมีลิขสิทธิ์ที่มันแบบเอ้ยมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือยังจะเป็นต้องถึงเหรอคือบอกว่ามันดูฟรีด้วยอาจจะไม่มีพากย์ไทยก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นค่ายที่มันเป็นของลิขสิทธิ์ที่มันดูฟรีฉันก็อุดหนุนของลิขสิทธิ์เยอะเถอะนะผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับตามนั้นแหละโอเค เรามาพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับผมก็เรามาย้อนความกับภาคแรกก่อนนะคุณยังไม่ได้ดูภาคแรกนะครับผมโอเคยังไม่ดูรีวิวของภาคแรกนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือซีรีส์นะครับผมแนวปลูกผักที่ดีมากๆนะครับแนวฟาร์มแนวปลูกผักนะครับเพราะว่ามันคือแนวปลูกผักที่มันแบบ มัน real มากในมุมมองผมแล้วมันก็สามารถนำเสนอให้เรารู้สึกเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจได้เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามในการทำฟาร์มต่างๆและเป็นซีรีส์ที่อ๋อเป็นการยิงมุกตลกที่มันดูมีความชีวิตชีวาแล้วมันดูความแบบ มันดูเข้าถึงง่ายนะครับทำให้ซีรีส์เนี่ยกลายเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากแล้วกลายเป็นซีรีส์แนวปลูกผักที่ผมชอบมากๆนะครับแนวฟาร์มที่ผมชอบมากๆฉะนั้นในภาค2อ่ะสิ่งที่ผมคาดหวังคือให้มีเนื้อเรื่องรายละเอียดอะไรต่างที่มีการพัฒนามากขึ้นให้เรารู้สึกน่าติดตามกับการทำฟาร์มมากขึ้นเพราะเนื้อเรื่องที่คุณปูมาแต่ภาคแรกอ่ะผมว่าในภาค2มันจะเป็นการเคลียร์ประเด็นบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเนื้อเรื่องบางอย่างรู้สึกอินได้กับการแบบการทำฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมต้องการกับตัวของ Silver Spoon ภาค2นะครับโอเคตัวของโซโลที่ทำคือตัวของ A1 Picture นะครับผมก็โอ้โห <laughs> A1 Picture นะครับผมผลงานเรื่องนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วในภาคแรกเขาเป็นไงบ้างซึ่งผลงานโซโลเอเวนเจอร์เป็นโซโลที่เรื่องของคุณภาพงานเราไม่ต้องแปลกใจเขาว่าเรื่องของคุณภาพงานเขาทำได้ดีอยู่แล้วยกเว้นเขาจะเทงานเรื่องนั้นนะซึ่งมันก็นานๆที่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องพูดตรงว่าเรื่องงานภาพเราเห็นแล้วครับว่าเขาทำได้ดีแน่นอนนะครับตามนั้นโอเคส่วนตัวของผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคนเดิมไอ้คนเขียนบทคนเดิมแต่ผู้กำกับเปลี่ยนคนนะที่ผมเคยพูดไว้ในภาคที่แล้วนะครับก็คือตัวของโดไคเดไคโคโตมิจากซีรีส์ผู้กำกับ Silver Spoon 2นะครับภาคล่าสุดนี่แหละนักแสดงพุทธสวงภาคที่5,600แล้วก็สกิปตัวลเฟอร์ครับตามนั้นโอเค คนเขียนบทครับคือคาชิโมโตะทาคุครับคนเขียนบทนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับกับคนเขียนบทสกีดอป Silver Spoon 2ภาคไฮคิวเมใจซิมแบกเลเวลยอดอีไคสนาจดโกเกมกัสเวตเตโฟบักเก็ต3ภาคงานทาโร่โมเรตี้ผู้รักชาติใหญ่จุนที่เรียกว่าชาติโอซามาลังกิ้งนะครับผมถ้าสมบัติแห่งความแล้วก็สมบัติแห่งความกล้าหาญภาคหลักแล้วก็สมบัติแห่งความกล้าหาญนะครับบูล็อกแล้วก็ผลงานในซีซั่น winter 2024ทีนี้ก็คือบูคิกิริครับโอเคตามนั้น ตัวของคนเขียนบทนะครับผู้ไม่ใช่เลยนะแต่ตัวของผู้กำกับเนี่ยแหละตัวของผู้กำกับเรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องแรกของเขานะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เขาทำตัวของ Silver Spoon 2เขาจะไปกับนักสืบเนมนุษย์สวงภาค5ครับ6แล้วก็ซิกตัวเฟอร์เนาะแต่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกของเขาเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงผลงานลาก่อนผลงานก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือเขายังไม่เคยทำมาก่อนอันนี้เราก็แอบแบบหวั่นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเราดูแล้วเราจะรู้ดีว่าเราไว้ใจเขาในขนาดไหนจากคนเขียนบทแน่นอนเขาเขียนบทนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับตามนั้นแหละก็ลองดูกันเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับโอเคก็เสียนะครับเราจะพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมรีวิวไม่สปอยเนื้อหานะครับก็ ซีรีส์นี้นะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคพูดถึงเรื่องย่อนะครับผมของซีรีส์นะเรื่องย่อของซีรีส์นี้คือผมบอกง่ายๆครับว่าเรื่องย่อของมันก็ไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเท่าไหร่เราก็คือเรื่องย่อนะครับก็คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีผลการเรียนดีเลิศนะครับรีเกนโยโงะนะเขาต้องการแยกจากครอบครัวอยู่ด้วยกันกับตัวเองคนเดียวโดยความมั่นใจที่ตัวเองมีผลการเรียนระดับที่เขาจะไปเรียนที่ไหนก็ได้ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเลือกที่เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายสำหรับการเกษตรกรรมโอโคสะหรือโอเซโนะนะครับที่สิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยธรรมชาติกว้างใหญ่สูงลูกตานะครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์ Silver Spoon ภาคที่2นะครับโอเค เอาละคะแนนใน ML AniDB แล้วก็ AniList นะครับผมโหคะแนนแต่ละตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะครับคะแนนใน ML นะครับก็อยู่ระดับที่ดีมากครับผม 8.27 ครับว้าวตามนั้นครับผมส่วนคะแนน IMDb นะครับอยู่ระดับที่ดีจริงๆดีแบบดีประเสริฐศรีเลยครับ 8.34 ครับผมโอเค และคะแนนไอริสครับอยู่ระดับที่ยอดเยี่ยมครับ 81% ครับตามนั้นแหละซึ่งก็เป็นคะแนนที่สูงนะครับสำหรับซีรีส์แนวฟาร์มชิวๆสบายอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมตามนั้นแหละโอเคซีรีส์นี้เหมือนเดิมนะครับผม episode เหมือนเดิมไม่ต่างเลยจากภาคแรกไม่มีเพิ่มตอนหรือภาคไม่มีเพิ่มตอนที่ไม่ต่างจากภาคแรกครับก็คือมี11ตอนเท่ากับภาคแรกนะครับโอเค11ตอนซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง โอ้ว้าว <laughs> ผม ก็คือคุณดูฟังผมรีวิวภาคแรกมาแล้วล่ะคุณน่าจะรู้ว่า ความรู้สึกของผมอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับจากการดูภาคแรกหรอกคือพูดอย่างนี้กันคือมันถามว่ามันดีเยอะมันแย่ลงไหมอะไรเนี่ยผมพูดเลยครับผมมันไม่ได้แย่ลงเลยครับมันดีเหมือนเดิมเลยแล้วมันก็ดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอันนี้พูดกันตามนะครับผมเพราะว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่ทำให้ผมรู้สึกชอบตัวของ Silver Spoon แบบโคตรๆเลยก็คือไอ้เรื่องของการทำฟาร์มที่เป็นแบบทำฟาร์ม is real อ่ะคือแบบมัน real ไปหมดเลยมันไม่ใช่แบบทำฟาร์มแฟนตาซีที่มันเป็นแนวปลูกผักต่างโลกปัญญาอ่อนโง่ๆที่ต้องหาหญิงมาปี้แล้วทำลูกอะไรต่างคือแบบ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่แบบแนวปลูกผักทำ service อะไรต่างซึ่งกูต้องการอย่างนี้ถามว่ามี service ไหมมันมีนิดเดียวนิดเดียวเลยเว้ยแต่เรื่องราวของเราสิ่งที่เขาดูต้องการทำแนวทำฟาร์มจริงคือเขาดูเพื่อแนวเป็นแนวแบบชิลๆสบายเขาดูเพื่อฆ่าเวลาเขาไม่อยากไปดูปลูกผักจริงโอเคผมเข้าใจแต่ถ้าคุณอยากดูแล้วคุณอยากรู้แรงบันดาลใจในการทำฟาร์มเลยต่างหรือการเรียนรู้ต่างหรือการเป็นซีรีส์ที่คุณดูรู้สึกอบอุ่นใจหรือคนซีรีส์ที่มันดูเพลินชิบหายรอดผมว่าซีรีส์นี้ตอบโจทย์กับแนวปลูกผักที่เป็นแนวแฟนตาซีหรือเป็นแนว service หรือเป็นแนวต่างโลกมากกว่าอีกครับ ตามนั้นแหละ ถึงแม้มันจะมีความสมจริงแบบสมจริงจัดก็ตามเพราะแต่ละอย่างมันคือแบบอิงกับโลกของความเป็นจริงอะไรก็ตามแต่ว่า ผมรู้สึกว่าซีรีส์ประมาณเนี้ยซีรีส์แนว slice of life เนี่ยที่เป็นแนวชนบทอะ เรามันจะสามารถแบบ สร้างบรรยากาศของความรู้สึกอินกับเรื่องราวของแบบความเป็นชิลๆมากกว่าความเป็นเรื่องราวประมาณนี้มากกว่าผมรู้สึกว่านี้โอกาสแต่ว่าในภาค2อ่ะสิ่งที่มันมีการพัฒนามากขึ้นชัดเจนก็คือเนื้อเรื่องของตัวละครมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งอาจจะเป็นบทสรุปของอะไรบางอย่างด้วยตามนั้นนะครับผมที่มันก็มีการปูมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วว่าแต่ละตัวละครมันเป็นอะไรวันนี้นะครับผมแต่อันนี้ก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าผมเป็นคนที่ชอบ Silver Spoon แบบสุดๆเลยนะเอาไปพูดต่อแล้วครับแต่ในภาค2อ่ะถามว่ามันเป็นซีรีส์ very good ไหมมันเกือบจะไป the great ได้ครับผมแต่ว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้ซีรีส์ Silver Spoon น่ะมันอาจจะไม่ดีขึ้นมากกว่านี้ห้ามไม่ทำภาค3อันนี้พูดแล้วกันนะเพราะเนื่องจากว่าภาค3นะตอนนี้9ปีผ่านมายังไม่มีภาคต่อนะครับไปเลยได้เสียดายมากนะจากภาค2เนี่ยก็ สิ่งที่ผมอ่ะมีเหตุปัญหา Silver Spoon เลยก็คืออ่ะในเรื่องของมุกอะไรต่างในเรื่องของมุกการลงตัวการแบบความเพลินของการดูซีรีส์นี่เรื่องราวตัวละครดราม่ากดดันอะไรต่างมันเต็มสูบมากในภาคนี้มันรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบภาค2พูดเลยนะภาค2ภาคแรกเราดูแล้วแอบมีความสุขว่าภาค2เราดูแล้วรู้สึกเศร้าอ่ะ <laughs> มันเศร้าอย่างบางอย่างเพราะเหตุการณ์บางอย่างมันเหตุการณ์ที่มันแบบเราดูแล้วเรากดดันตามแล้วมันเหตุการณ์สำคัญที่รู้สึกสุขใจอะไรบางอย่างเว้ยคือในภาค2มันมีหลายอารมณ์มากแต่ปัญหาของซีรีส์เนี่ยที่เราผมรู้สึกเห็นได้ชัดก็คือตัวละครนั่นแหละคือสิ่งที่ผมชัดเจนเว้ย คือผมเข้าใจเลยภาค2มันเป็นการเคลียร์จุดประสงค์ของตัวละครอะไรบางอย่างที่มันเคลียร์เหตุการณ์แบบบทสรุปอะไรบางอย่างแบบบางสมมติว่า 3-4 ตัวละครเนี่ยผมเข้าใจได้เลยแต่ว่า ตัวละครผมรู้สึกว่าในถ้าคุณจะปูไปภาค3ภาค4ถ้าสมมติว่ามีอนาคตหรือมังงะอนาคตก็ต้องพูดว่ามังงะมาจบแล้วนะตัวละครเสริมที่มันโผล่มาหรือตัวละครที่มันมีเป้าหมายที่มันพูดถึงมาผมรู้สึกว่าถ้าเขาลงรายละเอียดของตัวละครพวกนั้นให้มากกว่านี้ผมรู้สึกจะอินกับตัวละครเสริมมากกว่านี้ไม่ใช่เป็นตัวละครที่มันโผล่มาแค่โจ๊กเฉยๆเลยไม่ได้เป็นตัวละครที่มันโผล่มาแค่บอกว่ามีคำพูดสร้างแรงบันดาลใจหรือคำพูดที่บอกว่ามีประวัติเรารู้แล้วว่าประวัติในการทำฟาร์มมันก็ตามแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันถ้ามันมีรายละเอียดที่รู้สึกน่าติดตามมากกว่านี้รายละเอียดพวกเขาที่รู้สึกว่าเราอินกับตัวละครมากกว่านี้ผมรู้สึกจะอินกับพวกเขาของ Silver Spoon มากกว่าแต่ว่าผมเข้าใจได้ที่เขาจะไม่ปูในเรื่องตัวละครให้มีอะไรมากขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่มันอยากให้มันเป็นบรรยากาศที่มันดูมีความชิลๆเลยต่างโดยไม่จำเป็นต้องมีความกดดันกันนะแต่ว่าโอ้คุณเห็นภาค2แล้วคุณจะรู้ว่าแม่งแบบเป็นซีรีส์ที่แบบโอ้โห คือต้องเข้าใจด้วยคือตรงนี้ก่อนจุดประสงค์เดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังแล้วว่าจุดประสงค์ของการสร้างซีนแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นไว้แต่ว่ามันทำได้ดีจริงอันนี้ยอมรับตรงครับมันทำได้ดีจริงผู้เสยเนี่ยแต่ว่าผมอยากเห็นเรื่องราวตัวละครผมตัวละครผมเนี่ยถ้าผมอยากรู้ตัวละครอื่นอะเสร็จแล้วเสียดายแล้วผมก็ต้องไปอ่านมังงะนะผมต้องไปอ่านมังงะเพราะอยากรู้ว่าตัวละครพวกนี้สรุปเป็นยังไงต่ออะไรแบบนี้ใช่ไหมตามนั้นนะครับผมก็น่าเสียดายจริงที่มันไม่มีภาค3ต่อเพราะยอดขายมันก็ไม่ได้ดีด้วยอันนี้พูดตรงนะครับผมยอดขายมันก็แอบไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นอะไรน่าเสียดายจริงถ้าพูดต่างโฟเป็นแอนิเมชันก็ มังงะตอนนี้ก็จบแล้วนะครับทำใจอีกเดียวคือไปอ่านมังงะ <laughs> โอเคตามนั้นนะผมมา ก็ส่วนที่ผมชอบก็ด้านของเรื่องราวคือมุกตลกมันก็เป็นอะไรที่สร้างสีสันแล้วแล้วก็ด้านของเนื้อหาเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมชอบของตัว Silver Spoon ภาค2นะครับก็คือที่จริงแล้วคือในภาค2อะผมไม่อยากลงรายละเอียดให้มากกว่านี้ผมอยากแบบพูดแค่นี้แล้วผมตัดจบไปเลยแล้วผมแบบรีวิวเสร็จแล้วผมจบไปเลยภายในประมาณแบบไม่ถึง20นาทีแล้วแต่ว่าผมอยากลงรายละเอียดมากกว่านี้ให้เรารู้ว่าทำไม Silver Spoon ในภาคที่2เดือกลายเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเดือกลายเป็นซีรีส์ภาคต่อที่ทำได้ดีมากๆและพัฒนาขึ้นจากภาคแรกอย่างเห็นได้ชัดเพราะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเคลียร์ปมอย่างและมีการสร้างปมใหม่บางอย่างที่เรารู้สึกน่าติดตามต่ออย่างเช่นมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงแรกๆเลยช่วง3ตอนแรกเลยมันจะมีปมประเด็นอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า ไอ้มันจะมีการเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องราวของ2ตัวละครหรือเรื่องราวของ2ตัวละครที่มีความรู้จักกันอย่างเช่นแบบคนในแบบในเครือฟาร์มเดียวกันที่รู้จักกันอ่ะแล้วมีตัวของพระเอกเราเข้าไปเสือกแล้วพระเอกอยากรู้ว่าพระเอกอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวพระเอกอ่ะโดน2คนนี้บอกว่าเฮ้ยอย่าไปรู้เลยมันไม่เกี่ยวข้องกับนายเลยเนี่ยมันเลยไปปมประเด็นในภาคนี้ที่มันปมประเด็นที่ใหญ่มากเพราะว่าในภาคเนี่ยเขาจะโฟกัสตรงส่วนเนี่ยแล้วก็เรื่องราวของ3ตัวละครที่ชัดเจนก็คือพูดง่ายๆคือก็พระเอกกับนางเอกด้วยอ่ะส่วนหนึ่งนะครับผมตามนั้นแหละมันจะเล่าปมประเด็นเรื่องราวของตัวละครนี้แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งอีก2ตัวละครนั้นชัดเจนคือไอตัวละครเนี่ยจะชัดเจนมากแต่ว่าไอตัวละครที่เหลือเป็นตัวละครที่มันแบบปูเรื่องของพูดมันเฉยนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าอ่ะถ้าเราพูดถึง3ตัวละครเนี่ยคือ3ตัวละครที่ปูชัดเจนที่สุด อย่างแรกเลยเราจะพูดถึงตัวละครหนึ่งซึ่งผมไม่พูดแล้วกันว่าคือใครไว้แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราดูแล้วเรารู้สึกแบบแม่งเจ็บปวดมากเว้ยถ้าคุณดู Silver Spoon ภาค2จะรู้ว่าไอ้ซีตรงเนี้ยไอ้ซีที่มันโคตรเจ็บปวดของตัวละครคืออะไรเว้ยคือ ในภาคแรกอ่ะมันจะมีตัวละครหนึ่งที่บิวเรื่องราวแรกผมใบ้ง่ายๆกันตัวละครเบสบอลอ่ะตัวละครที่มันเล่นเบสบอลอ่ะนั่นแหละที่มันปูแล้วไงว่าเป้าหมายของกูคืออะไรว่าอะไรเนี่ยแล้วภาค2อ่ะเราก็แบบเห็นซีนอารมณ์ดราม่าด้วยว่าไม่อยากให้พระเอกรู้อะไรแบบเนี้ยแล้วพอเราเห็นไปเรื่อยผมรู้สึกว่าช่วงที่การแข่งเบสบอลเราเห็นแบบเฮ้ยการแข่งเบสบอลตัวเนี้ยมันเริ่มมีอะไรต่างๆจนสุดท้ายก็มันกลายเป็นเหตุการณ์อะไรตรงเนี้ยแล้วพอหลังจากตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันจะ คือในบรรยากาศของการเล่นเบสบอลในตอนนั้นในภาค2อ่ะเราเห็นแบบ เฮ้ยคือทำไมมันดาวๆจังเลยวะมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยคือตอนแรกเขารู้สึกแบบมันก็เก้อแหละเพราะว่าโรงเรียนตัวเองแพ้มันก็เก้อแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเราเห็นอาการของตัวของนางเอกแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่มันดูมีความแปลกๆกับตัวพระเอกอ่ะเพราะพระเอกก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมตัวของนางเอกเราทำไมตัวของอากิแสดงอาการแปลกๆแบบแสดงอาการที่มันซึมกว่าคนอื่นชัดเจนมากเลยเนี่ยหรือตัวของครอบครัวเนี่ยครอบครัวของตัวของอากิเองก็ซึมกว่าแบบชัดเจนมากเพราะว่าคือเราต้องพูดก่อนว่าครอบครัวของอากิกับมันรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์อะไรนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วพอไปเข้าสู่ตอนต่อไปอ่ะเราเห็นว่ามันคืออะไรอ่ะแล้วมันแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยมันขนาดนี้เลยเหรอคือแบบโอ้โห มันซึมไปเลยมันซึมหนักมากอ่ะคือตอนเนี้ยแล้วผมคือเข้าใจอยู่ว่าไอ้ซีเนี่ยมันเสืออะไรก็คือแบบในความเป็นจริงอ่ะ การทำฟาร์มอ่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นเว้ยแต่ผมไม่คิดว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันจะดาวได้ขนาดนี้เลยคือแบบเหี้ยคือแบบมันต้องทำอะไรดีวะคือพระเอกหลังจากที่พระเอกตรงเนี้ยรู้ทุกอย่างแล้วพระเอกแบบเฮ้ยกูจะทำดีวะอะไรตามแต่ว่า คือเหล่าเพื่อนๆอะหรือเหล่าครอบครัวหรือตัวของนางเอกก็บอกว่าเฮ้ยรู้ไปแล้วช่วยอะไรได้อ่ะเพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถทำอะไรได้อะไรเนี่ย แล้วพอเหตุการณ์มันไอ้คำพูดมันเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้พระเอกเรามันเป็นคนที่เรารู้อยู่แล้วทุกคนในโรงเรียนรู้อยู่แล้วว่าตัวของยูโงะตัวอาจิเกนเนี่ยพระเอกเรามันเป็นยังไงเว้ยแล้วนิสัยพระเอกคือไงเว้ยมันก็พูดเต็มที่เลยตามแล้วแบบตัวละครอื่นบอกว่าเอ้ย มันอะไรเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับนายนะแต่ว่าพอสิ่งที่ตัวอาจิเคนพูดอ่ะมันทำให้ตัวของอังกิมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ มันคือต้องพูดก่อนว่าในภาค2มันเริ่มมีการปูความสัมพันธ์ให้เรารู้ว่าทั้งสองคนเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากขึ้นแล้วผมรู้สึกแบบว้าว นี่คือการปูที่มันลงตัวที่สุดแล้วเว้ยการปูความโรแมนติกต่างๆแล้วก็มีซีนฮาที่แบบมันก็ฮาจริงอันนี้ยอมรับนะครับผมตอนนั้นที่ปูเรื่องราวที่มันแบบมันทำได้ดีอันนี้อันทำได้ดีมากจริงๆอันนี้ผมก็ยอมใจตัวของการกำกับนะครับในช่วงซีนประมาณนี้ที่บอกว่ามันเป็นซีนที่มันแบบมัน down จริงๆเลยต่างแล้วมันซีนที่มันต้องหาวิธีแก้ปัญหาจนสุดท้ายมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้อะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนั้นแหละ แล้วก็มีการปูเรื่องราวของปมประเด็นของตัวละครเช่นตัวของฮาจิเงนโยโงที่เรารู้ว่าในภาคแรกอ่ะเรารู้แล้วว่าตัวของฮาจิเงนอ่ะแล้วก็มีมันก็มีพี่ชายมันด้วยนะผมเลยพูดภาคแรกผมเลยพูดเรื่องพี่ชายมันเว้ยแต่ในภาค2อ่ะตัวพี่ชายมันเริ่มมีความสัมพันธ์กับตัวของฮาจิเคนมาคือเรารู้ว่าพี่ชายอ่ะกับตัวฮาจิเคนเป็นของพี่ชายเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าลึกซึ้งมากแล้วว่ามันมีปัญหาเหมือนกันทุกคนเลยมันมีครอบครัวเนี่ยเราทำให้เรารู้ว่าครอบครัวฮาจิเคนมันมีปัญหามากแล้วมันก็ปูถึงประเด็นสำคัญก็คือพระเอกเราอ่ะมันเข้าใจใช่ไหมว่าพระเอกเรามันเป็นคนที่บอกว่ามันจริงจังกับอะไรอย่างมากทำให้มันเกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างแล้วอยู่ดีก็มีครอบครัวมาเกี่ยวข้อง แล้วมันทำให้เกิดเหตุการณ์เรารู้ว่าตัวของครอบครัวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมครอบครัวมีปัญหากันเนี่ยแล้วมันเป็นปมประเด็นที่มันรู้สึกว่าไอ้ที่มันทำให้ตัวละครถึงรู้สึก down ได้ขนาดนี้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเรารู้ว่านิสัยตัวละครนิสัยในครอบครัวตัวของพระเอกที่ตัวของพระเอกเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรเนี่ยแล้วมันก็สู่การปูปมประเด็นที่วางปมประเด็นของ Silver Spoon ตัวนี้ว่าตัวละครฮาชิเคนจะเป็นไงต่อไปเมื่ออยู่กับครอบครัวหรือจะเป็นความรู้สึกยังไงเนี่ยแล้วมันมีความรู้สึกตรงนี้ผมรู้สึกว่า มันรู้สึก down มันรู้สึก down จริงคือภาคนี้มัน down หลายหลายส่วนมากเว้ยมันมีความกดดันมันมีความแบบสุขใจมีความตลกอบอุ่นหัวใจภาคนี้มันครบอารมณ์มากเว้ยมันไม่ใช่ภาคแรกที่มันปูเพื่อความอบอุ่นหัวใจความที่บอกว่าอยากให้เราเห็นตัวของฮาจิเคนอยู่ที่นี่มีความสุขไงภาค2มันคือองค์ประกอบแบบอารมณ์ทุกอย่างมันมาใส่ในภาค2แล้วมันใส่ให้รู้สึกแบบไอ้ที่มันต้องติดตามต่อทุกตอนว่าเอ้ยในความรู้สึกตัวนี้เป็นไงต่อแล้วตัวของไอ้ตรงส่วนสำคัญที่มันเป็นเรื่องกิจกรรมของโรงเรียนอ่ะมันเข้าสู่ช่วงในตอนที่6ที่เราเห็นว่าโอ้โห ไอ้ที่ตอนนี้ผมชอบซีนนี้มากมันเป็นซีนที่ทำให้รู้สึกซึ้งกับเรื่องราวที่แบบว่าไอ้สิ่งที่ฮาชิเคนทำอ่ะมันไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยเว้ยแล้วมันทำให้เห็นตัวของอากิมันมีคนสำคัญคอยแบบมันมีคนสำคัญที่อยู่รอบตัวเขาอ่ะคอยให้กำลังใจตัวของเขาอยู่อากินั่นแหละโอ้โหแล้วทำให้เรารู้เลยว่าอากิรักตัวฮาจิเคนขนาดไหนอะไรเนี่ยแล้วพอมาช่วงครึ่งหลังอะ ไอ้ช่วงเนี้ยแหละคือเนื้อหาที่มันแบบมีความกดดันที่สุดไว้ก็คือ การปูปมประเด็นอากิปมประเด็นโตของมิคางะอากิเนี่ยเป็นตัวละครที่ปูมาแต่ภาคแรกแล้วว่าอากิมีความรู้สึกไงและภาค2อ่ะสิ่งที่มันก็มีการเชื่อมตั้งแต่ไอช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ดาวๆใน2ช่วงนี้แหละที่ผมพูดไว้อ่ะเหตุการณ์ยูโงแล้วก็เพื่อนคนนึงนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นเหตุการณ์อากินี่แหละแล้วตัวของยูโงมันก็มีเป้าหมายกับอากิแล้วว่าอ่ะ โอเคถ้าตรงเนี้ยเธอไม่พูดถึงนะเฮ้ยฉันก็ไม่รู้กันว่าอยากจะนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วในช่วงตรงนี้มันเป็นการเคลียร์ความรู้สึกบางอย่างมีความการเคลียร์ว่าทำให้เรารู้ว่าอากิต้องการจะมีเป้าหมายในชีวิตสักอย่างหนึ่งแล้วพอมาพูดตรงส่วนเนี้ยกับครอบมันกับตรงนั้นเมื่อไหร่นะเราเห็นเลยว่าไอ้เชี่ยมันก็มีความรู้สึกที่แบบรู้สึกเราดาวเหมือนกันเลยตามแต่ว่าพอเรารู้สึกพูดกับคนที่มันเป็นคนสูงๆคนที่เป็นผู้ใหญ่อะเราเห็นการพูดคุยกันระหว่างครอบครัวรู้สึกว่าเราดูอบอุ่นหัวใจแปลกถึงแม้จะเป็นสิ่งที่มันกดดันมากก็ตามกับความรู้สึกอากิเว้ยแต่เราเห็นเลยว่าครอบครัวความเป็นครอบครัวเข้าใจกันขอแค่อย่างเดียวคือคุณต้องพูดมันออกมาเว้ยพูดมันออกมาเลยนี่คือสิ่งที่ตัวไอตัวของไอจิเกนพยายามพูดกับตัวอากิว่าอ่ะ เธอแบบอยากพูดอะไรเธอพูดเลยไม่งั้นน่ะเธอจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่มันแบบว้าวตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่มีอารมณ์ตรงนี้ได้ดีมากซึ่งผมอยากให้คุณลองไปดูครับผมตามนั้นแหละแล้วตรงส่วนประเด็นนี้ก็สุดท้ายก็จบกลายไปการที่บอกว่าอ่ะตอนนี้ตัวอากิก็มีเป้าหมายตัวเองแล้วแล้วมาเข้าสู่ตอนนี้จบตอนจบเป็นการปูเรื่องราวไปสู่ในภาคต่อไปที่กูอยากดูชิบหายถึงแม้ว่าอะไรสักอย่างผมไม่รู้ก็จะเป็นไงต่อไปเว้ยก็คือตัวละครพระเอกนี่แหละที่มันมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเราอยากรู้ต่อว่าบทสรุปของครอบครัวเป็นไงเว้ยและตอนที่11อ่ะเราเห็นเลยว่ามัน ส่วนที่ครอบครัวมาคุยกันเพราะมันจะมีตัวละครหนึ่งในครอบครัวตัวของฮาจิเคนที่มันไม่ค่อยไม่ดีเท่าไหร่อ่ะแล้วมันจะมีตัวละครหนึ่งอ่ะที่มาคุยกับพระเอกแล้วมาอยู่ในฟาร์มกับพระเดียวกันกับตัวของฮาจิเคนเนี่ยแล้วเราเห็นได้ว่าเราทำให้คนคนนั้นรู้ว่าฮาจิเคนมันมีความสุขกับอยู่ที่นี่ขนาดไหนเว้ยแล้วเป็นการซีนนี้พูดที่ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าตัวของฮาจิเคนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรบางอย่างก็ตามแต่ว่าฮาจิเคนก็มีความรู้สึกแบบให้ตัวของคนคนนั้นมีความรู้สึกว่าเขาให้เขารู้แล้วว่าตัวฮาจิเคนมีความสุขในการอยู่ที่นี่ขนาดไหนแล้วมันเป็นซีนที่มันค่อนข้างยิ่ง impact มากอะไรวันนี้นะครับผมก็ โอ้ ผมพูดประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าผมพูดลงละเอียดมากกว่านี้มันจะ spoil ทุกอย่างเลยผมพูดแค่นี้ว่าอารมณ์ของ Silver Spoon มีความอบอุ่นหัวใจมีความตลกซึ้งกินใจ down กดดันทุกๆอย่างที่คุณอยากเห็นใน Silver Spoon หรือเห็นในความเป็นจริงของโลกใบนี้คุณได้เห็นใน Silver Spoon ภาค2ครับผมผมโคตรรักเลยว่ะ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะคือถึงแม้คนจะเห็นว่าผมพูดแล้วว่าผมโคตรรักในภาคแรกก็ตามแต่ผมพูดในภาค2อีกครั้งหนึ่งว่าผมโคตรรัก Silver Spoon และผมยกให้เป็นแนวฟาร์มแนวปลูกผักที่ดีที่สุดตลอดกาลของการอนิเมะอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะผมรักในการพูดถึง Silver Spoon มากเว้ยคือคุณฟังคุณได้เห็นถ้าคุณฟังผมอ่ะคุณจะพูดผมจะพูดในความรู้สึกนะตอนนี้เลยว่าที่ผมพูดอย่างเนี้ยใจผมแบบตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้พูดถึง Silver Spoon เว้ย เพราะผมรักจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ผมมัน perfect อะไรขนาดนั้นก็ตามไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ผมแบบ พูดแล้วผมรู้สึกกินใจในการจะพูดกับมันมันไม่ใช่เป็นซีรีส์ masterpiece กันนั้นแต่อาจจะเป็นซีรีส์ masterpiece ในใจของหลายคนไปแล้วแต่สำหรับผมคือนี่คือซีรีส์ที่มันเป็น very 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 good และในภาค2มันคือซีรีส์ที่ตอบโจทย์ สิ่งที่ผมต้องการกับ Silver Spoon ทุกอย่างถึงแม้จะมีรายละเอียดบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า ผมต้องการมันมากกว่านี้ก็ตามแต่สำหรับตอนนี้คือมาขานี้ก็ดีมากๆแล้วครับผมตอนนั้นแหละรายละเอียดบางอย่างผมก็พูดไปแล้วว่าข้อเสียมันคืออะไรฉะนั้นซีรีส์นี้ดีมากตามนั้นครับโอเคก็ผลงานครับผมงานภาพโซโล่ทำ A1 Picture ถามว่างานภาพเรื่องนี้ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน ดีเลยครับตามนั้นดีโคตรๆครับผมตามนั้นแหละเรื่องงานภาพคืองานภาพมันไม่ต้องงานภาพอลังการงานสร้างแล้วแต่ว่าเรื่องขององค์ประกอบของบรรยากาศอะไรต่างก็เรื่องของการบรรยากาศของการวาดภาพศาสตร์บรรยากาศของแนวชนบทการอะไรต่างการสื่ออารมณ์ต่างผมว่า Silver Spoon ในภาคนี้ตอบโจทย์อะไรอย่างแน่นอนส่วนเรื่องอะไรต่างก็ตามนั้นแหละมันก็มาตรฐานเดิมจากภาคแรกนะครับผมเรื่องการดีไซน์ก็เหมือนเดิมครับดีไซน์ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะแต่ว่าก็เป็นสามารถที่ทำให้ดีไซน์มีความน่าจดจำได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็เรื่องนี้นะครับเขาเรียกซักกันแบบตัวละครคือยานาอิจุนนะครับจากซีรีส์ศึกมัธยมถล่มมาร2ภาคมอดสเคเบิลเกตโดยผจญภัยต่างมิติ2ภาคมันคืออดีตลับเลนของโลกในมรที่2เนี่ยโตเบต้า volume 1.1A ครับตามนั้นโอเค ก็ประมาณนี้นะด้านสอบประกอบครับผมนักพากย์จะมีดังนี้นะก็นักพากย์ผมอาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับผมโอเค ก็นักพากย์ครับฮาจิเคนโยโงะนะครับโดยโตคิมราเรลเฮนะมิขณะอากินะครับผมมิยากะมารินะครับผมอาชิโนสุเกะนะครับผมชิมาซากิโนบุงะนะครับผมชินิจิโร่นะครับโอโนยุกินะครับผมทามาโกะนะครับทารากิไออินะครับอิจิโร่นะครับซากุไรโทรุนะครับฮาจิมะนะครับผมทาเรชิเคนโกะครับเอจินะครับผมซุยจิมาซายุกิครับมาโยมินะครับผม อิซาวะชารินะครับทาโร่นะครับคิโคโบชิโนโบยุกิครับผมอิจิโกะครับยูยายาสุโกะครับผมโยชิยุกินะครับมาสุทานิยาสุโนรินะครับผมตัวของตัวละครมาใหม่นะภาคนี้ก็ไปดูกันว่าตัวละครอะไรนะมินามิคุโจอายาเมะครับผมก็อายากิซารินะครับผมโยดะมานาบุครับผมทำลายอาซุชิครับผมโคโนอิโรยุกิครับผมวาตานาเบะทาคุมิครับมาเรียมาโนบุรุนะครับผมโคโคจิยุกิโตชินะครับผมซากาเอะมานามิครับผมนางงิซึมาจุริครับผมตามนั้นก็นักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีทุกตัวละครครับเหมือนเดิมตามนั้นแหละเพลงเปิดให้เปลี่ยนครับเพลงเปิดไลท์โดยตัวของฟูจิเฟบิทครับผมก็เพลงเปิดภาคนี้ก็ดีเหมือนเดิมเลย ดีเหมือนเดิมจากภาคแรกนะครับดีเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนเพลงปิ่นครับผมโอตาโนนารุโฮโคโดยตัวของกูดฮาวครับผมโอ้คิดถึงวงนี้ไหม คีมิไดโยคีมิไดโยคิดถึงไหมวงนี้นะครับกูดฮาวก็ เพลงปิดดีมาก <laughs> เพลงปิดดีมากนะครับผมตามแล้วแหละเพลงปิดดีมากประมาณนี้นะครับโอเค ส่วนคนประกอบเรื่องนี้ครับคนทำโดยมุไรซูเซคนเดิมนะครับโดยตัวของอลิสันโทริสเลียนนะครับผมมายุโนะอาโกะครับสามก๊กจาราชาหารการบริการสื่อเงินแล้วก็ทาราฟอร์มานะครับก็ซาวประกอบเรื่องนี้นะครับเป็นซาวประกอบที่ดีกับการที่ดีมากๆซาวประกอบหนึ่งนะเป็นซาวประกอบที่เกี่ยวข้องกับการทำฟาร์มและต่างที่เข้ากับบรรยากาศของ Silver Spoon ได้ดีครับตามนั้นโอเคเรามาสรุปคะแนนของ Silver Spoon ในภาคที่2ครับ Silver Spoon Gin no Saji ครับผมก็ภาคที่2เป็นเรื่องราวใน comedy slice of life school นะครับกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มภาคต่อนะครับของภาคแรกนะเด็กหนุ่มที่อยากจะมั่นใจตัวเองและไม่อยู่เรียนกับเกษตรกรรมมาเรียนรู้ในโลกของการทำฟาร์มต่างๆซึ่งมีเรื่องราวรายละเอียดบางอย่างที่ในภาคที่2เป็นภาคที่ครบรสมากๆและผมอยากให้มันมีภาค3แล้วเว้ยคือดูภาค2จบปุ๊บภาค3มาต่อได้ไหมคืออยากดูอะไรหลายๆอย่างมากที่ Silver Spoon ต้องการอะไรนี้มันกลายเป็นซีรีส์ดีเยี่ยมแน่นอนแต่เสียดายเรื่องของกระแสเรื่องยอดขายต่างไม่สามารถทำซีรีส์นี้มีภาคที่3ได้แต่ก็ขอให้สักวันหนึ่งมันมีหน่อยก็ดีเหมือนกันนะตอนนั้นคงเปลี่ยนสโลทำก็ได้แต่ว่าผมอยากเห็นว่าอยากเห็น Silver Spoon ได้เกิดในวงการอนิเมะอีกครั้งหนึ่งและอยากเห็นตำนานที่มันจบอย่างสมบูรณ์แบบผมอยากเห็นอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นั้น Silver Spoon ภาคนี้ดีมากองค์ประกอบหลายอย่างที่มันเพิ่มมาทำให้สุดซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ลงตัวและเป็นซีรีส์ที่เราดูแล้วเราอินกับบรรยากาศทำฟาร์มได้ดีเยี่ยมจริงๆฉะนั้นผมไม่ต้องติอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าข้อเสียมันคือเรื่องราวตัวละครการสร้างบรรยากาศอะไรต่างผมรู้สึกว่ามันสร้างความ impact ได้ดีกว่านี้แต่ว่าองค์ประกอบในภาคเนี้ยแม่งสมบูรณ์ได้จริงแต่ผมอยากจะต้องการมันมากกว่านี้ในมุมมองผมนะครับโอเคSilver Spoon ภาค2ครับผมให้ที่ 8.5 ครับ ตามนั้น โอ้ยเพิ่มมา 0.5 คือแบบผมยังรักมากอ่ะ ผมรักมันมากเว้ย ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นซีรีส์ที่มันเป็น the ซีรีส์เกสเลยเป็นซีรีส์ที่มัน masterpiece แต่เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่า ผมรักในการเล่าเรื่องบรรยากาศของมันผมรักในซีรีส์ที่มันเป็น Silver Spoon ผมรักในบรรยากาศสำหรับฟาร์ม และเรื่องราวในภาคนี้เป็นภาคที่องค์ประกอบครบเครื่องมากที่ผมต้องการให้มันมีภาคต่อจริงแต่เสียดายก็ไม่มีภาคต่อนะครับองค์ประกอบหลายอย่างที่มันอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมากกว่านี้เรื่องราวตัวละครแต่ว่าเรื่องคำพูดปรัชญาเรื่องเราเห็นการอะไรต่างๆทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ impact มากในภาคที่2ครับผมและผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งผมรักซีรีส์นี้ แล้วผมก็ยกให้เป็นซีรีส์แนวทำฟาร์มหรือแนวแบบชนบทอีกหนึ่งเรื่องที่ดีที่สุดตลอดกาลของการอนิเมะหนึ่งเรื่องครับผมโคตรแนะนำเลยครับตามนั้นโอเค Gin no Saji Silver Spoon ภาค2ผมให้ 8.5 คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกันนะปงครับถามว่าแนะนำไหมแนะนำชิบหายครับไปดูซะแนวปลูกผักได้ดีที่สุดตลอดกาลในมุมมองผมครับไปดูซะตามนั้นครับโอเคเอาล่ะ Gin no Saji ภาค2ครับ Silver Spoon ภาค2ผมให้ 8.5 เต็ม 10 ครับโอเคจบสำหรับการรีวิวแม่ส่วนนี้ครับการรายการรีวิวแม่ต่อครับชอบเลยตามด้วยแล้วก็ขอฝากชมนะครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นนั้นเราติดตามชมกันเพราะผมเคสส่วนนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย